สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้ สิบสาม มิถุนายนครับ พรุ่งนี้ สิบสี่ มิถุนายนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามครับ ย้ำครับลงใหม่ทุกคนนะครับ ทั้งคนที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองมาก่อนก็ต้องลง คนยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เฟสหนึ่งเฟสสองมาก่อนก็ต้องลง ใครไม่ลงไม่ได้รับสิทธิ์ ใครลงช้าอาจไม่ได้รับสิทธิ์ก็ได้ เพราะถ้าเต็ม สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ก่อนก็เขาจะปิดการลงทะเบียน เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงมาแนะนำเตรียมตัวให้พร้อมก่อนลงทะเบียน จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ครับ ดูครับเตรียมความรู้เตรียมความพร้อมเลยนะครับ โทรศัพท์มือถือเน็ตเช็คไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับ เอาละครับ มาดูแยกเป็นกลุ่มๆก่อนว่าใครต้องลงทะเบียนช่องทางไหนครับ ในการเตรียมตัวเพื่อจะได้คนละครึ่งเฟสสามนะครับ การลงทะเบียนต้องลงถูกช่องทางด้วยนะครับ จึงจะได้รับสิทธิ์ หากลงทะเบียนไม่ถูกช่องทาง ก็ลงทะเบียนไม่สำเร็จและจะต้องแก้ไข มันจะยุ่งยาก ช่องทางการลงทะเบียนให้ถูกครับ หนึ่งครับ ผู้ไม่เคยร่วมโครงการภาครัฐ อันนี้หมายถึงผู้ไม่เคยได้รับสิทธิ์ เงินโครงการภาครัฐที่ใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังนะครับ พูดง่ายๆว่ากลุ่มนี้ไม่มีแอปเป๋าตังมาก่อน และไม่เคยใช้สิทธิ์เงินโครงการภาครัฐผ่านแอปเป๋าตัง กลุ่มนี้อย่าไปลงทะเบียนผิดช่องทางนะครับ คืออย่าไปดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังมาใช้ก่อน และไปลงทะเบียนทางแอปเป๋าตังลงไม่ได้แบบนั้น เพราะเขายังไม่มีข้อมูลท่าน กลุ่มผู้ไม่เคยร่วมโครงการภาครัฐที่ได้ใช้เงินแอปเป๋าตังมาก่อน ให้ลงทะเบียนที่เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ กดเข้าลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ครับ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่คอมเมนต์แรกหรือคำอธิบายใต้คลิป กลุ่มนี้เข้าใจนะครับ ต่อไปครับ อีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่เคยร่วมโครงการภาครัฐ และเคยใช้เงินแอปเป๋าตังมาก่อน ก็หมายถึงคนที่เคยได้โครงการชิมช็อปใช้ เคยเคยได้สิทธิ์ เคยได้เราเที่ยวด้วยกันเคยได้สิทธิ์คนละครึ่ง เฟสหนึ่งเฟสสองมาก่อน เคยได้สิทธิ์ทางแอปเป๋าตังเราชนะ เคยได้สิทธิ์ทางแอปเป๋าตังมสามสามเรารักกัน กลุ่มนี้จริงๆแล้วสามารถลงทะเบียนได้ทั้งสองช่องทาง ก็คือทางเว็บไซต์ก็ได้ ทางแอปเป๋าตังก็ได้ แต่เขาบอกว่าลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังมันจะง่ายกว่า เพราะลงทะเบียนไม่กี่อย่าง ลงข้อมูลไม่กี่อย่างนะครับ กลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้จะต้องอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดภายในวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้ก็กดเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็กดแถบเมนูคนละครึ่งขึ้นมา แล้วก็กดยืนยันรับสิทธิ์ เมื่อกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วนะครับ เมื่อกดยืนยันรับสิทธิ์แล้ว ท่านไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรมากมายเลยท่านตรวจสอบข้อมูลของท่านให้ถูกต้องแล้วกรอกข้อมูลเฉพาะอาชีพกับรายได้ นะครับอันนี้ก็คือข้อดีคนที่เคยร่วมโครงการภาครัฐและได้ใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังจากภาครัฐมาก่อนหน้านี้ ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังจะง่ายเพียงกรอกข้อมูลอาชีพและรายได้เพิ่มเติมนะครับ ง่ายนะครับ ทีนี้เบอร์มือถือในการลงทะเบียนก็คงจะหมายถึงทั้งคน เก่าและคนใหม่คนเก่าก็คือคนเคยร่วมโครงการภาครัฐให้ใช้เบอร์เก่านะครับเบอร์ที่จะรับรหัส โอ ที พี ส่วนคนใหม่คนยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เฟสหนึ่งเฟสสองไม่เคยรับสิทธิ์โครงการภาครัฐมาก่อนให้ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ เป็นเบอร์สำหรับ รับรหัส โอ ที พี นะครับ และก็เบอร์ของท่านจะต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ ที่ลงทะเบียน ที่ท่านลงทะเบียนใช้ซิมด้วยหมายเลขประชาชนของท่านเท่านั้น จึงจะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามได้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นี้จะเป็นเบอร์ที่รับรหัสยืนยันตัวตน โอ ที พี นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ที่ใช้ รับรหัสเดียวกันกับเป๋าตังนะครับ ทีนี้ เมื่อเข้าลงทะเบียนแล้วนะครับเมื่อเข้าลงทะเบียน ก่อนกดยืนยันเข้าร่วมโครงการนะครับโปรดตรวจสอบข้อมูลดังนี้หนึ่งชื่อนามสกุลตัวอักษรทุกอย่างตรงกับบัตรประชาชนหรือเปล่าตรวจให้ตรวจให้ดีนะครับอันนี้ทั้งกลุ่มที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ทั้งกลุ่มที่ลงทะเบียนทางแอปเป๋าตัง คนที่ลงทะเบียนทางแอปเป๋าตังนี่เขาจะให้ตรวจข้อมูลก่อนถูกต้องไหมก็แก้ไขได้นะครับเสร็จแล้วก็ ตรวจให้ถูกนะครับ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนต้องให้ถูกต้องให้เหมือนกับบัตรประชาชนในปัจจุบันเลยนะครับ วันเดือนปีเกิดต้องให้ตรงกับบัตรประชาชนนะเบอร์โทรศัพท์ตรวจสอบให้ถูกต้องเนื่องจากจะต้องใช้รับรหัส โอ ที พี ถ้าท่านทำตามนี้ท่านก็ไม่น่าจะพลาดการรับสิทธิ์ โครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับเอาละครับถ้าใครฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบและเตรียมการแบบนี้ โอกาสที่ท่านจะไม่พลาดรับสิทธิ์ คนละครึ่งเฟสสาม ไม่พลาดแน่นอนครับขอให้โชคดีทุกคนและได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามครับ สวัสดีครับ